อื
โอ้เอาล่ะ
ม
อี พี หน้าคือ อี พี สุดท้ายถูกไหม
อ่า
แต่เหมือนจะไม่จบ ไอ้คู่อาของเลโอกับเฟียสเนี่ยอาจโอเคลงได้แล้ว แต่ว่ามันมีใกล้มีเหมือนว่าลีออนจะมีด
อืม
มีประเด็นขึ้นมาอีกอืม
ราม่า จะเกี่ยวอะไรกับที่พบพานเห็นอะไรบางอย่างในโน้ตบุ๊กหรือเปล่า ที่เราบอกว่าขอดูหน่อยแล้วก็ไม่เห็นนะ
ใช่ อ่ะฮะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
อืม
เพราะว่าลีออนดูเศร้ามาก ก็เอาอีกแล้วเหรอ แต่ อี พี นี้นี่คือแบบว่า อืมนะมันมีหลากหลายอารมณ์
โหย
สงสาร
หลากหลาย
เออ
เฟียสอืม
เรื่องมาก เออ เพราะว่าหนึ่งเลยคือแบบว่าเฟียสอะเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่ง เป็นคนที่มีความคิดโตเป็นผู้ใหญ่มาก
อืม
ผู้ใหญ่
ขึ้น ใจเย็น เห็นว่าเลโอกับอ่านางปันเนี่ยคือแบบจูบกัน
อืม
ก็พยายามไม่วู่วามไม่อะไร
เออพยายามเชื่อใจ
อืม ใช่
เอออะไรอย่างงี้
พยายามเชื่อใจถึงใจลึกๆตัวเองจะแบบเจ็บก็เถอะ
คือเขาก็รู้ว่าเป็นแผนนั่นแหละแต่มัน
อืม อืม
เออ
ก็เออเจ็บเขาก็ข่มตัวเองเอาไว้
อืม
ใช่ แต่กลับกลายเป็นฝั่งเลโอก็คือ
เออ
เป็นอีกคนหนึ่งกับเป็นคนที่เลโอไม่เคยเป็น
แปลก
หรือเคยเป็นแล้วไม่เราไม่เคยได้เห็นหรือเปล่า
ใช่ เออ
อืม
ก็คือโอเคเขาอาจจะมีปมของเขาที่ว่าสมัยก่อนตอนเป็นเพื่อนกัน ก็อาจจะเห็นเฟียสไปกับคนอื่น
อ่า
มันก็เจ็บอยู่แล้ว
เออมันเหมือนจะทนได้นะแต่จริงมันเหมือนมันสะสมไว้เพราะว่าเราไม่มีสถานะ
อ่า เออ ใช่ แต่ตอนนี้เป็นสถานะเป็นแฟนไง
เออ เออ
มันก็เลยเหมือนแบบอาจจะทน
เหมือน
ทนไม่ไหว
ไม่ได้ไม่ไหว
เออมันก็เลยระเบิดออกมา
อืม
แต่ตอนเนี้ย
อะไรเงี้ยเออ
คือพี่กำลังมองว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับไอ้คิง ซึ่งคิงเนี่ยเคยทำแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง
อืม อืม
แล้วครั้งเนี้ยมาทำแบบนี้อีก
อ่า
มันก็เลยดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลมากเท่าไหร่ในความคิดของพี่นะ
ต้องบอกว่าภาพที่คิงกับปันอะทำนะตรงนั้นอะ
อือฮึ
มันดูมันดูไม่แบบเขาเรียกว่าไงนะมันไม่ดูไม่โหต้องโกรธขนาดนั้นอะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม ใช่ ทางที่แบบเลโอก็รู้อยู่แล้วว่าแบบคิงกับปันร่วมมือกัน
คือแผนแผนของคิงกับปันมันไม่ค่อยมีชั้นเชิงเท่าไหร่นะคือมันดู
เออ
จริง
ออกง่ายมากเลยว่ามันเป็นการปั่นหัว
เออคือง่ายๆคือ
เออ
เออ
แผนเขามันเบามากจน
มันเบาม
ใช่ใช่
แบบ เออ
ากแล้วดูดิ ตั้งแต่แบบว่าที่อีคิงนัดเฟียสไปที่ผับใช่ไหม มึงกินอะไรไหมอ๋อเอาน้ำเปล่า แล้วเด็กเสิร์ฟก็เอาน้ำเปล่ามาให้
เออ
อืม
คำถามคือ
รู้ได้ยังไงว่า
ว่าจะกินน้ำเปล่า
ว่าเฟียจะสั่งน้ำเปล่า
เออ เฟียสจะบอกว่า
เออ
ไม่เอามึง กูอยากกินเป๊ปซี่โคลาโค้กกูอยากกินลิปตันอะไรก็ว่าไป
เออแบบ เอออยากกินลิปตันอะไรเงี้ยเออ
เออ ก็จบใช่ไหม รู้ได้ไงว่าเขาอยากกินน้ำเปล่า
อืม
เออ
เนี่ยมันแบบตลก
แล้วแล้วซึ่งแบบไปวางแผนในการแบบว่าวางยาโดยการฉีดใส่ขวดน้ำเปล่าก่อนนะคือแบบเฮ้ยเรารู้จริงๆนะมันคือจะรู้ได้ไงวะว่าเฟียจะกินน้ำเปล่าอะไรเงี้ยเออ
เออ อันนี้อันนี้ที่แบบแปลกๆเนาะ
อ่ะแต่ถ้ามองในแบบว่าเอาแบบว่าใจช่วยสุดๆเลยนะก็คือแบบว่าอ่ะเคยรู้จักกันอาจ
อ่าฮะ
อ่า
จะรู้จักกัน
ก็เลยให้รู้
แต่ก็แบบว่าอาจจะแบบมาคุยเนี่ยไม่สั่งไม่กล้ากินเหล้าหรอกเพราะเดี๋ยวกลัวโดน
ใช่
โดนมอมอ่า
เดี๋ยวมันจะต้องสั่งน้ำเปล่าแน่เลย
แล้วที่
เออ
อะไรเงี้ยเออ
ยังไม่เปิดขวดอะไรอย่างงี้
ก็อาจจะคิดไปเป็นในลักษณะแบบนั้นไป
อือหือ
อืม
ก็อ่ะ ก็อาจจะได้อยู่แหละแต่จริงๆนะจังหวะที่แบบเลโอมาเห็นแล้วอะไรเงี้ย
อ่ะฮะ
เลโอก็แบบเออไอ้ตะบะแตกครั้งแรกเข้าใจได้อยู่ไปต่อยคิงนะเข้าใจได้
อืม อืม เออ
อืม
มันก็คง ตอนนั้นเราเข้าใจกันว่าโมโหที่ว่าทำไมคิงแม่งมาปั่นหัวกูทำไมคิงมาทำกับเฟียสแบบนี้
อืม
ใช่
วะ
อืม
แต่พอพาเฟียสกลับบ้านปุ๊บ
กลับมาบ้าน
เออ
เอ้า ดันพูดประโยคที่ประมาณว่าแบบว่าทำไมมึงเห็นมึงอยู่กับคนอื่นแล้วกูรู้สึกเจ็บจัง
เออ
อืม
ตอนเนี้ยแค่หน้ามึงกูยังไม่อยากมองเลย
เออมันเลยกลายเป็นว่าตัวเฟียสเองเออตัวเฟียสเองเหมือนกำลังแบบเออกำลังปฏิดต่อเรื่องเหมือนพยายามจะจะเล่าอะไรให้ฟังบางอย่างแต่กลายเป็นพอไม่ได้ยินคำนี้ก็แบบว่า
มันแรงนะ อืม
เออหรือเราควรเป็นเพื่อนกันต่อไป
เอองั้นก็เป็นเพื่อนกันดีกว่าเถอะเหมือนแบบ
อืม
เออ
ว่าเล่าไปยังไงตอนนี้มึงก็ไม่เข้าใจอ่ะ
เออ
แต่ไงก็คือตอนตอนรอบกูกูยังแบบพยายามเข้าใจมึงเลย
ใช
อื่ม
กูยังไม่ถามไม่อยากจะถามอะไรเลยเพราะกูเชื่อใจมึงแต่รอบนี้กลับกลายเป็นเร็วคือไม่มีเหตุผล
อืม เออ
แล้วก็คือพูดจาคำด้วยถ้อยคำที่แบบรุนแรงมากเหมือนกัน
คือด้วยความที่เหมือนเราอะเห็นเลโออะแก้ปัญหาทุกอย่างของเฟียสมาตั้งแต่แรก
มาตลอดเออ
ทั้งเรื่องแม่เอยเรื่องพ่อเอยนู่นนี่นั่น
อืมช่วยทุกอย่างเลย
เออเรื่องเรื่องอีคิงก็ผ่านมารอบนึงไม่ใช่ไม่ผ่านมันเคยผ่านมาแล้ว
ทุกอย่าง เออ ใช่ เขาเขาเป็นคนที่ดูเข้าใจในทุกอย่างแล้วผ่านไปได้ทุกเรื่องแต่
อืม
เออ
พอมาเห็นแค่แบบฉากเขากอดกันนิดเดียวแบบเออแต่กลายเป็นแบบตะบะแตกไปเลยอะไรเงี้ย
ไปเลยอ่ะ คือไปเลย
ใช่
แล้วเฟซก็บอกแล้วว่ามึงกูเมากูจำอะไรไม่ได้
เออ อืม
เลยคือจำได้ล่าสุดก็คือไปเนี่ยมาอยู่ในอ้อมกอดมันอะไรเงี้ยคือรู้แค่นี้มันก็ต้องแบบเออเราก็ต้องแล้วแล้วมันเป็นอีคิงไงมันก็ต้องรู้ว่าเป็นแผนน่ะ
อืม เขาพูดเองด้วยว่าเขารู้ว่าทุกอย่างคือแผนแต่แบบ
เออแต่ทำไมถึงไปขนาดนั้นน่ะ
เออ
เออ
ทำไมถึงแบบคุมตัวเองคุมความคิดตัวเองไม่ได้ขนาดนั้นน่ะ
อืม เราถึงบอกไงว่าจริงๆณ moment ตอนนั้นอะทั้งคู่อะควรมาปะติดปะต่อเรื่องกันไหมว่าแบบ
ใช่
ใช่
ว่าเออ
คุยกัน
คุยกัน
เพราะอะไรอะไรเงี้ยเออแต่เข้าใจแหละว่าเขาพยายามจะทำให้เห็นว่าอ่ะมันเป็นอุปสรรคในการที่จะให้สองคนเนี้ยแยกก่อนแตกแยกแบบว่าตอนนี้ต้องแตกแยกกันก่อนอะไรเงี้ยเออ
เออ ใช่แต่คือเรื่องราวในอดีตที่ผ่านกันมาเรามองว่ามันหนักหนาสาหัสกว่า
อืม
ประสบการณ์ที่ผ่านมาใช่
สิ่งสิ่งนี้ ใช่
เราเลยมองว่าโอ้ยเรื่องพวกนั้นมันไม่ได้ช่วยอะไรในอุปสรรคครั้งนี้เลย
มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยหรอ
อืม
เหรอ
อะไรอย่าง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเออ
เงี้ยในความคิดของเรานะและอย่างนึงคือมันเป็นคิงไงมันเป็นคิง again อีกแล้วว่ารอบที่สองมันเลยต้องรู้ว่าอ่ะไอหานี่แม่งจะเล่นกับกูแบบนี้อีกแล้ว
อืม อืม
ใช่
มันต้องแบบเออมันต้องนิดนึงอ่ะความคิดของเรามันต้องแบบ
อืม เออ
หาทางสวนกลับไปคิงบ้างดินี่มันกลับกลายเป็นคิงชนะ
ใช่
สองศูนย์
อืม
สุดท้ายถ้าเกิดไปสวนกลับไปคิงได้เป็น หนึ่งสอง ก็ยังแพ้อีคิงอยู่เลยนะเนี่ย
อืม
ถ้ามองในเรื่องของความแบบเนี้ยมันแบบอืมนะมันอืมนั่นแหละ
เราถึงบอกไงว่าถ้าสมมติว่าแผนคิงกับปันอ่ะมันมีชั้นเชิงแล้วมันแบบยิ่งกว่านี้
มากกว่านี้นิดนึงอ่ะ
ให้ภาพมันแบบดูแรงดูชัดกว่านี้มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเออเออ
เออ อันเนี้ยมันจงใจ
เออ
เออ
เกินไปที่แบบอุ้ยไปดูนู่นดีกว่าภาพมันมันใครมันก็ดูออกเอามึงจะพาไปดูอะไรอ่ะ
ใช่ แล้วแบบอยู่ดีๆอีปันก็มามาเกาะติดเป็นอินซีเดียสผีตายห่าตายโหงอะไรก็ไม่รู้แล้วก็แบบอ่ะอยู่ดีอีคิงก็โทรนัดก่อนวันรอบชิงอย่างเงี้ย
เออ เออ เออเออ
มันแบบ
มันมันก็น่าสงสัยอืม
อืม
เออไงมันก็เลยแบบดูแล้วมันก็แบบ
คือนักแสดงทุกคนอ่ะคือเล่นดีหมดทุก
เล่นด
เล่นดีเล่นดีจริ
คนเลยนะ
ี
งโดยเฉพาะคนที่เป็นปัน
เล่นดีเออปันกับ
ปันเล่นดีมากปันเล่นดีมาก
กับคิงเนี่ยเออโอเคยอมรับเลยว่าเล่นดีมาก
แสดงให้เรา
ใช่
จนแบบว่าเราอ่ะเกลียดเราก็อินแล้วก็ด่าไปเออแต่ว่าเราอ่ะด่าตัวละครนะทุกคน
แบบเกลียดได้อะไรเงี้ย เออ แต่ละครไม่ได้ด่านักแสดงนะเพราะว่านักแสดงเล่นดีจริงต้องชื่นชมนักแสดงนะครับ
เออ อืม ใช่
แต่ที่เรารู้สึกนิดนึงก็คือเรื่องของบท
อืมของบทนิดนึงเนี่ยแหละอืม
เรารู้สึกว่ามันมันอ่อนไปนิดนึงถ้าในเรื่องของแผนการอะ
เออถ้าถ้าถ้ามันเข้ม เออ
อ่าฮะ
ของตัวร้ายอะ
ถ้าเข้มข้นขึ้นกว่านี้อืมจะโอเคเลยอะไรเงี้ย
เออมันเหมือนกับเหมือนมาใช้เขาเรียกว่านะมาใช้เทคนิคเดิมๆของตัวร้ายอีกแล้วอะมุก
เออมุกมุกเดิมๆมุก
เออ
เดิมๆอะ
ตื้นๆอะไรอย่างนี้
เออซึ่งเราคิดว่าถ้าถ้าทำให้บทมันดูแบบมีชั้นเชิงมากกว่านี้มันจะทำให้ความอุปสรรคอันนี้มัน
เนาะ
impact กว่าเดิม
อืม
อือฮึ
แล้วทำให้ความรู้สึกของเรโอกับเฟียสตอนนั้นอะมันเออมันมันโอเคที่จะเป็นจุดๆนั้น
เออ เราเออโอเคที่จะแบบโหเนี่ยแตกหักแบบอุปสรรคอันเนี้ยแบบโหแตกหักเลยอะไรเงี้ยเออ
อืม เอออะไรอย่างเงี้ยเสียดายตรงนี้ไปนิดนึงนะแต่โอดีแต่ว่าตอนจบดี
อืม ใช่ชอบมาก
ใช่
ชอบตรงที่อันดามาถูกเวลาเพราะว่าเราตา
อืม
ถูก
มหาแม่ตลอดแล้วแม่ก็คือมาช่วย
อืม อืม
ช่วยไม่พอเฟียสปุ๊บเสร็จปุ๊บเฟียสใส่ชุดแดงมา
ใช่
แล้วเป็นชุดที่แบบแม่ของเรโอเตรียมให้
อ่า
อืม
มันแจ่มตรงนี้แหละ
เพราะว่าแม่ของเลโอเนี่ยบอกแล้วว่า
อืม
งานเนี้ยจะเปิดตัวเฟียสนะ
อืมเขากะเปิดตัวลูกสะใภ้อยู่
กะเปิดตัวเฟียส
เออ
แล้วใช่
เลยกะเปิดตัวพบพานด้วย
อืม
อืม
แต่พบพานคืออ่ะโอเคเข้าใจได้อาจจะมีธุระของตัวเองแต่เฟียสอ่ะไม่มาไม่ได้
อ่าฮะ อืม อืม
ต้องมาแล้วมาแล้วคือหล่อแบบ
ต้องมา อืมหล่อมาก
หล่อแบบหล่อจริงๆอ่ะ
จริงจริง งานนี้พ่อแม่ต้องช่วยแล้วนะจริง
แล้วแล้วซีนอ่ะดีตรงที่แบบว่าเนี่ยเลโออยู่ข้างบนพอดีเฟียสอยู่ตรงนี้พอดีปันอยู่ตรงนั้นพอดียืนวินวีนอยู่ตรงมุม
จริง อืม เออตรงมุมยืนแบบอะไรกันน่ะมัน
ๆใช่
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
มาทำไมอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
กระโดดลงมาสิ
เออ
เออ
อืม
แต่เราจะรอลุ้นอยู่ว่าเลโอจะพูดอะไรไหม
อ่า
อืม
เพราะว่าในเคสที่ผ่านมาเลโออ่ะดูมีความผิดในเรื่องของของการคุยกันนะนะ
อืมการใช้อารมณ์อะไรเงี้ยอืม
เลโอดูไปมากกว่าเพราะฉะนั้นเลโออ่ะจะต้องทำยังไงก็ได้ในการง้อเฟียสมากกว่า
ต้องเออ ใช่
ไม่ใช่ที่จะต้องให้บริบทเฟียสไปง้อ
ใช่
เออ
นี่เฟียสอุตส่าห์มาแล้วนะ
เออ
เลโอต้องทำอะไรแล้วนะ
แล้วแล้วจากที่ดูตัวอย่างอ่ะเหมือนเฟียสอ่ะเขาจะรู้เรื่องราวทั้งหมดหมดแล้ว
อือหือ
ใช่เออเพราะว่าได้การช่วยเหลือของเอกแล้วก็โทนี่แหละน่าจะเกี่ยวกับคลิปในกล้องวงจรปิดที่ผับนี่แหละ
เออ อืม ครับที่ร้านเออ
ที่อีหมาสองตัวเขานั่นน่ะ
เออนั่นแหละ
<laughs> ตลกว่ะอันนั้นก็ตลกจริงแบบอะไรแล้วอยู่ดีก็ไปพี่จะเอ่อปันจะให้รางวัลพี่คิงด้วยการทำให้เขาแบบว่าแตกคอกัน
เออ
แต่ก็
เออ
แบบอะไรมึงอะไรกันเนี่ย
อยู่ดีก็กอดคอ
ดู
สรุปมึงชอบมึงชอบเลโอกันจริงไหมมึงชอบเลโอจริงไหมอีปันกูถามมึงหน่อยเลยมึงต้องการอะไร
เขาบอกว่าอะไรนะถ้าถ้าเขาอะชอบจริงแต่ว่าถ้าไม่เออแต่เกลียดเฟียนมากกว่าแล้ว
ต้องการ อ๋อแต่เกลียดเฟียนมากกว่า
อือหือ
ก็ถ้าสมมติว่าไม่เขาไม่ได้อะคนอื่นก็ต้อง
อืม คนอื่นก็ต้องไม่ได้
ก็ต้องไม่ได้
ไม่ได้เออประมาณนั้นก็คือกะว่าให้เขาไม่มีชีวิตเป็นของตัวเองเลยก็คือจะเกาะติดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
มึง เอออีเราไป อี ซี เอส นะ
ก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พ่อช่วย
อืมนั่นแหละเนาะ
แต่ขอโทษนะจ๊ะแม่เลโอคือรักคลั่งรักเฟียสขั้นสุด
ทั้งทั้งพ่อทั้งแม่
จริง
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะเรื่องนี้ยังไงก็ยากแต่ก็
ใช่
อืม
ต้องไปดูแล้วว่ามันจะจบลงแบบไหนเลโอกับเฟียสจะเคลียร์กันยังไง
ครับ
อือหือ
และอีนางสองตัวนั้นน่ะอีคิงกับอีปันน่ะ
เออจะเป็นยังไงเออ
จะได้รับผลกรรมของการกระทำยังไงเพราะว่าอีคิงเนี่ยมันไม่ไหวจริง
แสบมันแสบจริง
ใช่มันมันเกินไปละ
มันแสบเกินถ้าไม่รับผลกรรมอ่ะฉันเคืองจริงนะ
เออ เออ
บอกเลยเพราะมันมันไม่ไหวจริงอ่ะคนแบบเนี้ย
ต้องได้รับผลของการกระทำเออ
เออก็ต้องรอติดตามอีกทีหนึ่งเนี่ยมีนี่นะนีน่าด้วยนะไอชื่อนีนาหรือนี
อ่านี่น่ะก็
อ่าอ่าอ่า
น่าเพื่อน
ไปรวมหัวเขาไปรวมหัวเขาแบบเบา
เพื่อนปั่น
เพราะว่าอะไรเพราะว่าถูกน้องชายเขา
ๆเออ
หักออกมาอีกทีนึงก็เลยไปลบหัวแกล้ง
เออขอฉันขอแจมด้วยอะไรอย่างงี้อืม
เฮ้ยเฮ้ยบุญหงิดสามตัวร้ายดิแต่เขาสามคนที่แสดงเก่ง
แสดงดี
ถูก
ต้องขอชื่นชมนะ
ดีเล่นดีมากเล่นดี
ครับ
ทำให้คนดูรู้สึกอินมากขนาด
มาก
อืม
นี้นะครับนั่นแหละก็ต้องมาดูเอาดูกันต่อแล้วว่า
ใช่
อี พี หน้าเนี่ยเรื่องราวจะจบลงแบบไหนนะครับโอเคนี่ก็จบแล้วนะผมสำหรับ R Reaction Don't Say No The Series เมื่อหัวใจใกล้กันใน อี พี ที่สิบเอ็ดนะครับก็หวังว่าเธอจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสามคนขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีหนึ่งกับ Reaction ใน อี พี หน้า อี พี สุดท้ายนะครับผมสุดท้ายใช่ไหมเออสุดท้ายแหละ
ใช่
ก็ไปดูว่าจะจบลงยังไงนะครับโอเควันนี้ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ